โอ้โห ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมหนึ่งแถมอีกหนึ่งกับกล้องวงจรปิดติดในบ้าน ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามี Wi-Fi ในตัว ไม่มีเน็ตก็สามารถใช้ได้ สาม เสาสัญญาณแรงคูณ สาม ตัวนี้นะคะ ภาพคมชัดมาก ชัดขนาดไหนไปดูกันเลยนี่ ชัดไหมคะ
ชัดครับ
ชัดไหมคะ
ชัดครับ
และที่สำคัญนะคะ ซูมภาพได้ถึง สาม เท่าภาพไม่แตก ภาพชัดทั้งกลางวันและกลางคืนเลย ตัวนี้นะคะสามารถพูดคุยผ่านกล้องได้ด้วย พูดยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่สวัสดีค่ะโบกมือหน่อยค่ะ นี่
โอ้โห
ตัวนี้นะคะเสียงดังรับรองว่าไล่โจรได้แน่นอนนะคะ และยังมีโหมดตรวจจับความเคลื่อนไหวอีกด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้สามารถหมุนได้ค่ะ และก็ยังมีโหมดบันทึกวนซ้ำอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้จะสามารถแคปภาพหน้าจอได้ด้วย แล้วก็ดูผ่านแอปพลิเคชัน เอ ไอ สองห้าแปด นะคะ ตัวนี้ยังดูออนไลน์ได้ทั่วโลกผ่านแอปพลิเคชัน เอ ไอ สองห้าแปด เช่นเดียวกันจ้ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม ติดตั้งง่ายมากๆจ้ะ ไม่ว่าคุณจะเอาไปวางที่โต๊ะตู้เตียงนะคะ หรือว่าติดฝ้าติดเพดานติดผนังได้หมดเลยค่ะ และถ้าคุณซื้อวันนี้นะคะ ซื้อหนึ่งรับไปอีกหนึ่งเครื่องเลย ย้ำซื้อหนึ่งรับหนึ่งเครื่อง และยังไม่พอจ้านี่ แถมฟรี memory card สามสิบสองกิกเอาไปใช้ได้เลยแบบไม่ต้องไปซื้อเพิ่มด้วยนะจ๊ะ ทั้งหมดนี้ค่ะ รับไปเลยในราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศช้าหมดอดนะคะ
โอ้ย